あなたの背中に滲んで黒い今夜。軽そうもないのはどうしてなの。
แฟนคลับ Official
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้กับพี่นะครับผมพี่เบต้าเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน Cycle Craft ซีซั่น1นะครับผม ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำเอาไอสัตว์ตรงเนี้ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยย้ายเข้าไปในนั้นให้หมดเลย ซึ่ง <coughs> พี่จะบอกว่าไอตอนที่พี่สร้างเนี้ยพี่อัด replay ไว้ให้ แต่ว่า replay มันดันตอนที่พี่กำลังจะไปดูไฟล์ที่มันอัดไว้อะมันดัน error ทุกคน แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนพี่ยังมีอันนี้พี่ยังอัดอันนี้อัดตอนที่พี่สร้างอันนี้มาให้ดูอยู่ ซึ่งอันนี้คือเมื่อกี้พี่ไป AFK กินข้าวมา แล้วก็เจอกล่องเนี่ยดาบ Netherite เอาไว้ตีมังกร ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าคลิปนี้ก็คือคนในเซิร์ฟกำลังเตรียมตัวที่จะ ไปฆ่ามังกรกันนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ก็ต่างคนต่างฟาร์มของซึ่งผมก็ให้ พี่บอม จาก INNMZ Studio หรือช่องพี่แกไปฟาร์ม Netherite ให้นิดหน่อยเนาะแล้วก็พี่แกก็ฟาร์มไอ้นี่มาให้ด้วย หัว Wither แล้วก็พี่ได้ craft ชุดเกราะอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้คืออะไร อันนี้คือเข็มทิศที่จะพาไปThe End นั่นเองนะครับทุกคนที่เป็นประตู stronghold ซึ่ง เห็นว่าน้องอิกกับน้องฟิล์มไปเจอมาแล้วก็เอาโหลดคลิกไอเนี่ยไปที่ lodestone เรียบร้อยแล้ว lodestone คืออะไร lodestone ก็คือเป็นบล็อกที่เหมือนกับว่า ถ้าเราเอาเข็มทิศ ไปคลิกอ่ะมันจะ mark ไว้ว่า ตรงนี้ก็คือ lodestone อยู่ทางไหนอะไรนั่นเอง ซึ่งก็น่าจะอยู่แถวๆบ้านน้องฟิล์มอ่ะอยู่แถวๆบ้านน้องฟิล์ม <coughs> น้องฟิล์มเนาะโอเค เมื่อกี้พูดน้องฟิล์มน้องฟรีนอะไรไม่รู้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตด้านบนนิดนึงเนาะด้านบนพี่ ตรงนี้ เดี๋ยวอนาคต เดี๋ยวคลิปไหนสักคลิปพี่จะไปฆ่า Wither Skeleton แล้วก็มาทำวงจรด้านบนนิดหน่อยมาทำวงจรเป็นเหมือนว่าชี้ขึ้นไปว่าด้านบนคือแบบเป็นสัญลักษณ์นิดหน่อยเป็นสายรุ้งซึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกทีไม่รู้คลิปไหนแหละทุกคน โอเคมา เดี๋ยว เราจะทำตรงนี้คือมีแร่พี่ย้ายไปนิดหน่อย อันนี้เป็น Ancient Debris หรือว่า Netherite ที่กรุง TK เอามาให้พี่อันหนึ่ง แล้วก็เป็นอันนี้ก็คือสมุด Mending แล้วก็ Protection IV อันนี้พี่ไปแลกมาจากหมู่บ้านโดมคุง แล้วก็เพชรตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ก็ของเหลือประมาณนี้ โอเค ไปทุกคน ซึ่งพี่ได้craft โล่ใหม่เลยนะทุกคนตอนเนี้ย โอเค มา โอเค เดี๋ยว เรามาเริ่มทำการย้ายไอ้พวกนี้กันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ชึบชึบ โอเค แล้วก็เอามา โอเค มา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  สัตว์ AI สัตว์เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนเซิร์ฟ คือเซิร์ฟมันลื่นนะ แต่ว่า AI สัตว์อ่ะมันเดินช้าๆทุกคนมาเดี๋ยวพี่ขอ ลากกันพวกนี้เข้าไปในนั้นก่อน โอเค ตามมาตามมาตามมา เอ๊ะถ้าผมใช้เชือกมันจะดีกว่าไหมอะผมจำได้ว่าผมมีเชือกอยู่ แป๊บนึงนะทุกคน ขอลากวัวก่อน เดี๋ยวเชือก ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะตัวนั้นหลุดไปแล้วไม่เป็นไร มา เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน มานี่มานี่ เข้ามาเข้ามาโอเค วางฟึบ ฟึบโอเค อ่ะเอาไป โอเค เรียบร้อย <coughs> เจ็บคอแป๊บนึงนะทุกคนขอกินน้ำก่อน โอเค มา <coughs> ส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็ฆ่าไปเลยแล้วกันเนาะแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนว่าพี่มีเชือกไหมเพราะว่าตอนมันมีอยู่วันหนึ่งพี่เข้ามาเล่นอ่ะพี่เจอไอ้พ่อค้าเร่ร่อนอ่ะแล้วพี่ฆ่ามันไปก็เลยได้อันนี้มาพี่ว่าใช้อันนี้ดีกว่ามันจะง่ายกว่า โอเคแล้วก็ขุดนี้ออก แล้วก็เอามาเลย อ๋อแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่มีไอ้นี้อยู่นะเป็นแป๊บนึงพี่ลืมไว้ด้านบนอ่ะมันเป็นไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ Ender chest อันนี้ได้มาก็ปุ๊บ แล้วก็ในอันนี้พี่มี อ๋ออันนี้ Fortune ใช่ไหมก็อันแรกที่พี่ได้แล้วก็พี่ได้ ทำ pickaxe อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Silk Touch นั่นเองเนาะโอเคมาแล้วก็เก็บของไป ชึบ โอเคซึ่งตอนนี้เซิร์ฟตรงเซิร์ฟเวอร์เป็นไงนะทุกคน <coughs> โอเคซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ได้อัปเดตใหม่ก็คือตรงระบบ online time อ่ะทุกคนตรง online time มันจะเป็น Data เอ้ย เราได้ทำการเปลี่ยนเป็น Data Pack เรียบร้อยแล้วทุกคนซึ่ง Data Pack นั้นน้อง Z Boss นั้นเป็นคนทำขึ้นมาตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟก็คือเอาพวกคำสั่งเนี้ยไปใส่เป็น Data Pack เนี่ยซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาทำยังไงเนาะก็โคตรเก่งอ่ะทุกคนก็คือตอนเนี้ย แต่ก่อน online time อ่ะมันจะต้องอยู่ใกล้ๆ command block ซึ่ง command block อ่ะอยู่ตรง spawn มันจะ run ก็ต่อเมื่อมีคนอยู่แถวๆ spawn แค่นั้นแหละทุกคน โอเคแล้วก็ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนเป็น Data Pack ก็จะ run ทั้งเซิร์ฟเลยทุกคนตอนนี้ ก็คือตอนนี้พี่16 ชั่วโมงอ่ะ โอ้โหคือมัน online time มันแต่ก่อนมันไม่ได้ถูกเป๊ะไงทุกคนตอนนี้ก็เลยแก้ให้มันแบบ run ทั้งเซิร์ฟละ โอเคมา อาจจะได้ยินเสียง Discord นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในห้องซึ่งเขากำลังคุยกันอยู่แล้วพี่แยกตัวมาอัดคลิปนิดหน่อย โอเคนี่ไงพูดถึงปุ๊บก็เข้ามาละนี่ไงใช้วีดล่ายังง่ายกว่าอีกทุกคนทำไมพี่ไม่ตัดสินใจทำตั้งแต่แรกวะ โอเคมา อ่ะนี่รอด้วยนิดหน่อย มาเข้ามาสิ โอเค ชึบโอเค อ้าวไปไหนแล้ว เอาทุกคน เอาหายไปไหนอะ อ๋อเนี่ยได้แล้วโอเคบักน่าจะบักโอเคแล้วก็อ่ะไป โอเคปิงปิงกันเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวพี่เปิดไว้เลยดีกว่าเนาะเปิดไป ชึบแล้วก็ชึบ โอเคที่เหลือก็มีแค่ หมูกับไก่นั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวม้าพี่จะเอาไว้ในคอกม้านั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวพี่น่าจะซื้อเพิ่มนะทุกคน ถามว่าทำไม ไม่จับเพราะว่าขี้เกียจมันจะมีอยู่ กรุงโจรขอบตาดำเขาได้ทำการเพาะพันธุ์ม้าไว้ ในเพาะพันธุ์ม้าไว้อะทุกคนก็แล้วก็คือเอาม้าพี่ไปผสมพันธุ์ด้วยนิดหน่อยอะ โอเคซึ่งก็คือบอกเลยว่า โคตรแพง ม้าแต่ละตัวโคตรแพง โอเคมาไก่สองตัว จับ จับโอเค มานี่มาเจ้าไก่สองตัวผู้โชคดี ขึ้นมาสิ อ่ะล่อก็ได้ มาเลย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  เดี๋ยวขอกดดูหลังก่อนมันตามมาไหมโอเคมันตามมามันตามมา <laughs> พี่ดึงมันมาไม่ใช่ตามมา โอเคมาเดี๋ยวล่อเอ้าบอสเกินไปน้อง โอเคมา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  โอเคปุ๊บโอเคเรียบร้อยมา เอาคืนมาก่อน แล้วก็อ่ะผสมกัน ชึบ โอเคเรียบร้อย ไปเหลือตัวสุดท้ายก็คือน้องหมูนั่นเองนะจ๊ะน้องๆเดี๋ยวเอาบล็อกหญ้ามาก่อน โอเคส่วนไก่ที่เหลือก็เดี๋ยวพี่จะเชือดทิ้งนั่นเองเนาะเดี๋ยวสัตว์ที่เหลือพี่ก็เชือดทิ้งอ่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้ยังไม่เชือดก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าพี่รู้สึกรำคาญเมื่อไหร่ก็ค่อยเชือดทิ้งอ่ะ โอเคต่อไป ม้าเอาขึ้นมาก่อนม้าเอาไว้ในคอกเลยดีกว่าเนาะทุกคนนี่ก็คือ คอกสัตว์นั่นเองเนาะอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเรียบร้อยมาคอกอันนี้ไม่ใช่คอกสัตว์อันนี้คอกม้าอันนี้คอกม้าโดยเฉพาะเดี๋ยวพี่จะเอาฟางข้าวมาตกแต่งนิดหน่อยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเยอะเดี๋ยวนะกล่องนี้จากน้องเหมืองใช่ไหมกล่องจากน้องเหมือง ครับ Netherite ดาบ Netherite ทำดีทำดีขอบคุณสำหรับอาหารนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยว ในเมื่อน้องเขาบอกว่าอยากให้แบบ ไปฆ่ามังกรได้เดี๋ยวพี่จะไปฆ่ามังกรเก็บไว้เลย โอเค แล้วก็อันนี้ก็ทุบ กล่องนี้ก็ทุบ มันเป็นเศษซากจากตอนที่พี่สร้างเฉยๆ โอเคมาพี่เจ็บคอหน่อยๆนะตอนที่พี่อ่านเนี่ยไม่รู้เป็นไร โอ้ติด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 โอเค มา เดี๋ยวลืมเชือก แล้วไก่มันมาอะไรอยู่ในคอกหมูแล้วเนี่ย โอเคมา เลยมาเลยมาเลย อย่าติดเบอร์รี่เด้ออย่าติดเบอร์รี่เด้อ ปึ๊บปึ๊บบึมบึมเด้อเด้อเด้อดึมเด้อเด้อดึมมาเลยมาเลยมาเลย ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้น้องๆดูนั่นเองนะจ๊ะน้องๆขอบ บักอีกละ โอเค ชึบ ชึบแล้วก็อ่ะปุ๊บกัน โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนมาเดี๋ยว ไปเก็บของกันดีกว่า ใครเชียร์จอ โอเค มาเดี๋ยวพี่จะทำการ อุดก่อน ออกไปออกไป ส่วน เอาดินไม่พอเหรอเนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าดินไม่พอ โอเคเดี๋ยวพี่ขอเก็บของก่อนนิดหน่อยเนาะก็มีอะไรบ้าง seed เก็บไป อันนี้เก็บไปอันนี้เก็บไป แล้วก็ หินอันนี้ก็เก็บ ส่วนไม้อันนี้ก็เก็บกล่องโต๊ะคราฟอันนี้ก็เก็บ แล้วก็อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็เก็บ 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 เก็บไว้โอเคประมาณนี้นะ ลืม ดินโอเค เดี๋ยวพี่ทำทางเดินไปด้วยเลยดีกว่าเนาะแป๊บนึงนะ ชึบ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 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ รู้สึกมัน พี่ไม่อยากใช้ shovel ไอเนี้ยมันเสียเลเวลอ่ะพี่ขอใช้ shovel ไม้แล้วกันเนาะ ปุ๊บมา น่าจะประหยัดกว่าไม้มันมีได้ไม่จำกัดอยู่ละโอเคไหมเดี๋ยวพี่จะทำทางไปประมาณนี้ ก็คือไม่ต้องเอาตรงมากอะทุกคนเอา เดี๋ยวนะ โอเค โอเคแล้วก็ไป ลากแบบนี้ไปก่อน โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยายขยาย ปึ๊บปึ๊บชึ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 บนี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวข้างๆก็ค่อยตกแต่งอีกทีเนาะ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงตรงนี้อีกนิดหน่อยโอเคแล้วก็เดี๋ยว เราจะทำการ มาจากด้านหลังด้วยนั่นเองเนาะเดี๋ยว ไอ้พวกนี้ ขุดไป ไปอย่างนี้เลย โอ้พังเลย ไปอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเอ้ยเอา slab มาดีกว่าเอา slab มาดีกว่า เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะทุกคนพี่ขอใช้เป็น slab ไม้นี่ไม้โอ๊กมีเยอะมีเยอะตอนนั้นเอาไปทำอะไรไม่รู้มันมีโคตรเยอะเลย แล้วก็เอาขุด สัก4แล้วกัน นี่อย่างนี้แล้วก็ขุดไป นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคอันนี้เอาออกโอ้ใช้ก็ได้วะ โอเคประมาณนี้ โอเคอันนี้เอาขุดออก ฮึบฮึบ อ่ะฮ่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ <coughs> ให้มันดูดีนิดนึง ตรงนี้ด้วย เอาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้โอเคประมาณนี้มา แล้วก็เดี๋ยวตอบ ปึ๊บ ขอทุบก่อน ทุบอันนี้ออกเอาอันนี้ออกอันนี้ออก ต่อไปเลยประมาณนี้แล้วก็ปึ๊บชึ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 บ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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  อันนี้ออกชึบ ชึบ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 มั่วๆไปเลยทุกคนไอ้ตรงทำทางเดินมันมั่วๆไปเลยก็ได้ชึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคไหนขอดูหน่อยสิ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนทางเดินมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ปรับแต่งนิดหน่อย ฮึบฮึบ ดินดินดินฮึบนี่ประมาณนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรง ตรงนี้อีกนิดนึงโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เดี๋ยว ไปเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะพาไปดู spawn ใหม่แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวมันจะมี เป็นพาทัวร์เล็กน้อยสำหรับ spawn นั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนิดหน่อย ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะพาไปดู spawn นะเป็นโครงการของพี่พีคิลเลอร์นั่นเองเนาะไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ